เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมชาติธรรมดาของมัน สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา มีเกิดมีดับชั่วก็เกิดดับดีก็เกิดดับ สถานที่หนึ่งที่ไม่เกิดไม่ดับก็คือเหนือดีและเหนือชั่ว เรียกว่าจิตอรหันต์หรือมหาปรินิพพาน จุดนั้นเป็นจุดที่ คนถึงยาก ไม่ไขว่คว้าหา ส่วนมากสัตว์โลกจะไขว่คว้าหาในสุคติภูมิเบื้องต้นที่เป็นมนุษย์สมบัติต้องการเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่ง ราชาพระมหากษัตริย์ก็ตั้งจิตตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลกันไปตามนั้น แต่สุคติที่สูงยิ่งที่เรียกว่ามหาปรินิพพานนั้น คนไม่ค่อยสนใจ จึงเป็นสิ่งที่ สัตว์โลกมองข้าม น้อยนัก น้อยคนหรือน้อยที่สุดที่จะสามารถเข้าไปถึงจุดนั้นได้ก็คือเมืองพระนิพพาน สอนยังไงมันก็ไม่ไปเพราะจิตมันไม่ต้องการ สอนยังไงมันก็ไม่ถึงเพราะบารมีสร้างยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ถ้าบารมีสร้างถึงแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์มันก็หากเป็นไปตามเองตามธรรมชาติเพราะธรรมะเกิดจากเหตุผล เหนือชีวิตมันสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วมันก็ลงตรงนั้นอย่าง ถึงจิตถึงใจ วันนั้นก็มาถึงเมื่อวันนั้นมาถึงก็จะทราบเองรู้เองว่า นี่คือธรรมะเกิดจากเหตุ สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วไม่มีคำว่าที่ต้องติตัวเอง โลกเขาว่าดี แต่ทางท่านนั้นบอกว่าไม่ดีแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วคือสมบูรณ์บริบูรณ์นี้คือในใจนั่นไง คือเป็นปกติเรียกว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่สะทกสะท้านหวั่นไหว โลกเขาจะว่ายังไงก็ตามหมายถึงโลกธรรมแก่โลกธรรมแก่จะเสื่อมจะเจริญจะติฉินนินทาจะสุขจะทุกข์ก็ไม่ได้สนใจครับ ไม่ได้ลาภเสื่อมลาภไม่ได้สนใจ มีดีมีชั่วก็มายุ่งก็ไม่สนใจ เพราะว่าจิตนั้นเหนือไปแล้ว เรียกว่าโลกุตระ เดี๋ยวนี้พวกเรายังอยู่ในโลกียะอยู่จิตยังอยู่ในโลกียะ ก็เป็นของธรรมชาติธรรมดาที่จะต้องสร้างบุญบารมีต่อไปต่อไปต่อไป